ผกาคือคนในครอบครัวของผม พวกผมต่างหากที่ต้องแจ้งความ
คุณจะเอาอะไรไปแจ้งความ หลักฐานผมก็ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรวจ DNA ดีไหมครับ
นี่แกคิดอะไรอยู่ ถึงพาสองพ่อลูกนั้นมา
แล้วพ่อล่ะครับคิดอะไรอยู่ ถึงโกหกผมว่าพาแม่ไปรักษา แต่กลับไปอยู่บ้านอาอุไร ตกลงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไงครับ
พ่อทะเลาะกับแม่ เลยพลัดตกเขาไป
ทะเลาะอะไรกันครับบอกผมได้ไหม เกี่ยวกับพรฟ้าหรือเปล่า
เรื่องนี้ แกไม่จำเป็นต้องรู้หรอก
แต่ผมรู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าแม่ของผม คือแม่แท้ๆของพรฟ้า
ไอเด็กนั่นบอกแกใช่ไหม นี่แกเชื่อคนอื่นมากกว่าพ่อเหรอ
ถ้างั้นพ่อพูดมาสิครับ ผมอยากฟังความจริงจากปากพ่ออยู่เหมือนกัน
พี่นำชัย สองพ่อลูกนั่นออกจากห้อง ICU แล้วครับ
หยุด ถ้าพวกคุณสองคน ไม่เลิกวุ่นวายกับครอบครัวผม ผมจะไปแจ้งความ
ผกาคือคนในครอบครัวของผม พวกผมต่างหากที่ต้องแจ้งความ แต่ที่พวกผมยังไม่ทำ เพราะผมเกรงใจคุณอัศวิน
คุณจะเอาอะไรไปแจ้งความ หลักฐานผมก็ไม่มี มันเป็นสิ่งที่พวกคุณคิดเองทั้งนั้น
ใช่ค่ะ พวกเราไม่มีหลักฐาน แต่ฉันรู้ว่าคุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าความจริงมันคืออะไร
คืนประกายให้พวกเราเถอะครับ
หยุดเรียกชื่อพกานะ เมียผมชื่อรัตเก้า แล้วก็เลิกทำลายครอบครัวผมได้แล้ว
สิ่งที่คุณทำไม่ได้เรียกว่าความรัก คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้ คุณแค่ต้องการครอบครอง แล้วก็จะเอาชนะ
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว พวกแกก็แค่แต่งเรื่องให้ดูน่าสงสาร เพื่อที่จะเกาะคนรวย มิจฉาชีพ พวกแกจะไปไหนก็ไปเลยไป
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมว่านะครับ ตรวจ DNA ดีไหมครับ มันเป็นวิธีที่ ยุติธรรมกับทุกฝ่ายที่สุดแล้วครับ จะได้รู้ความจริงว่าแม่ของผมเป็นแม่ของพรฟ้าจริงหรือเปล่า
พ่อไม่อนุญาต มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น
แต่การตรวจ DNA แล้วแต่เจ้าตัวนะครับ ถ้าแม่ยินยอมพ่อก็ห้ามไม่ได้
อัศวิน นี่แกรู้หรือเปล่า ว่าแกพูดอะไรออกมา พ่อกำลังปกป้องครอบครัวของเราอยู่นะ
ใช่ แกไปช่วยกรรมกรพวกนี้ทำไมวะ แกต้องเข้าข้างพ่อแกสิวะอัศวิน
มันก็ช่วยยืนยันนะครับ ว่าพ่อพูดจริงหรือไม่จริง